สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่หลังจากที่เราได้วาดซือเจเซโกะไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยิ่งขาดไม่ได้นะครับกับแมวกวักผียายแก่เทอร์โบนั่นเองนะครับ <laughs> ความทรงพลังนี่ไม่ไม่แพ้กันเลยนะครับอ่าเราก็มาวาดกันเลยครับโดยการวาดทรงกลมก่อนเลยครับกลมๆเลยนะครับ หัวของแมวกวักยายแก่เทอร์โบนี่ก็จะหัวใหญ่ๆเลยนะครับเออมันเป็นแมวกวักให้เออเป็นแมวกวักให้โชคนะครับ ฉะนั้นหัวก็โตๆๆแล้วก็ นี่วาดจมูกก่อนเลยนะครับ ให้มันอยู่ตรงเส้นจมูกเป๊ะๆเลยนะครับอ่าแล้วนี่ก็จะเป็นปากมัน นี่ปากก็จะเชิดๆหน่อยนะ <laughs> โค้งๆด้านล่างก็คือคางนะครับ แล้วนี่ก็คือตา นี่ เนี่ยพยายามดูนะครับ ตาสองข้างให้มันประมาณเท่าๆกันนะครับ ความยาวเท่าๆกัน ความสูงเท่าๆกันนะครับ นี่แล้วนี่คือลูกตาดำข้างใน นี่ตามันจะดูหลอนๆหน่อยครับ นี่ขนตาเติมเข้าไป <laughs> นี่ เสร็จแล้วตรงนี้คือหนวด นี่ประมาณนี้ครับ นี่ผมถมดำให้ดูเลย นี่คือตาดำนะครับเดี๋ยวใครจะดูไม่ออก โหแค่หน้านี้ก็ผมก็ว่าสยองแล้วนะเนี่ย <laughs> มาเติมหูครับ เออหูหูแมวเลย นี่ใหญ่ๆ ฟึบ นี่ ประมาณนี้โอเค นี่ พยายามวาดให้คล้ายที่สุดนะครับ เราไม่จำเป็นต้องวาดให้มันเหมือนนะครับ เราวาดให้มันคล้ายก็พอแล้ว แล้วนี่คือกระพวนนะครับ นี่ กระพวนมันจะรัดตรงคอนี่ นี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็มีกระดิ่ง นี่กระดิ่งแมว ประมาณนี้เลยครับ ใครวาดโดเรมอนมาก็จะชำนาญนะครับคล้ายกัน แล้วก็นี่คืออนาโตมีนะครับ นี่เป็นท้องกลมๆวาดไปก่อนนะครับโค้งๆอ่าอย่าใหญ่ๆเกินหัวนะครับ หัวมันจะใหญ่มากเลยสำหรับแมวกวัก ตัวก็จะเล็กๆลงหน่อย อันนี้คือท้องนะครับ กลมๆข้างในคือท้องท้องด้านใน ตรงนี้คือลาย อ่าพยายามปรับระยะปรับสัดส่วนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มือก็ไขว้ไปที่หลังคอเลยครับ กำลังแบบท่าสบายๆเลย <laughs> แล้วก็ขาก็ไขว่ห้างเลยนะนี่ ลากมาครับขา นี่เท้า นี่นี่คือเท้าด้านอ่า หลังตีนครับ เท้าหลังตีน นี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับรอยเท้า นี่ <laughs> ประมาณนี้แหละ อันนี้คือท้อง เติมลายครับ ขีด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 เนี่ยขีดสลับกันทะแยงครับ อ่าสวยครับ เราค่อยๆไปเป็น step นะครับ เพราะภาพนี้มันค่อนข้างจะทรงพลังนะ เพราะยายแก่เทอร์โบนี่ถ้าทางจะพลังมันเยอะมากนะครับ อ่า ต่อไปเราก็มาเขียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ เออ ซึ่งบอกเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร <laughs> อ่า แล้วก็เขียนเท่าที่ เท่าที่เห็นเท่าที่รู้นะ เนี่ย ขีดขีดแบบนี้เลยนะ ตามผมนะ ผมอธิบายไม่ถูก เพราะอ่านไม่ออกนะครับ เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็น คำอวยพรให้โชคหรือเปล่า เพราะว่านี่มันเป็นแมวกวักนะครับ แมวศาลเจ้า แมวของมิโกะ นี่ ปึ๊บ ขีดมาอย่างนี้ เติมอย่างนี้มั้ง เนี่ย ประมาณเนี้ย เฮ้ สมบูรณ์แบบ เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับเหรียญนะ เหรียญทอง เหรียญทองในศาลเจ้า <laughs> สวยงาม นี่ ต้องแบบนี้ครับ โคตรจะทรงพลัง จัดนีออนเหลืองให้โชคลาภวันปีใหม่ เงินทองไหลมาเทมาดังน้ำตกโลซันด้วยส้ม สี่ศูนย์หก เสริมนีออนเขียวบุญพาวาสนาส่ง วาดลวกได้ ย่อมวาดเก่ง แต้มนีออนส้มเสริมบารมีให้สุขภาพแข็งแรง ร่างกายฟื้นฟูรวดเร็ว ปาดแดง หนึ่งศูนย์สาม ซ้ำ จะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆที่ผ่านเข้ามา เพื่อนฝูงช่วยเหลือเกื้อกูล เฉดเงาสีเทา หกศูนย์สอง ถึงจะสั้นจูแค่ไหน แต่ความพยายาม ความอดทน ความหวังจะไม่มีวันหมดสิ้น หากเราตั้งใจประหยัดอย่างมุ่งมั่น ลงสีดำไม่เลอะเทอะนั้นยากนัก แต่การลงสีให้ทุกคนสนุกสนานได้ยากยิ่งกว่า และการจะประหยัดสีดำได้นี่สิ ยากที่สุด สุขสันต์วันปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ